บางครั้งชีวิตก็เหมือนการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เราเร่งฝีเท้าแข่งกับเวลา แข่งกับเป้าหมาย แข่งกับสายตาของคนอื่นที่มองมา แข่งกับความคาดหวังที่ถาโถมเข้ามาทุกวัน เรารีบตื่น รีบไป รีบทำ รีบสำเร็จ รีบเติบโต รีบเป็นที่ยอมรับ จนบางครั้งเราลืมถามคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า เรายังไหวอยู่ไหม เรายังมีแรงเหลือพอจะยิ้มได้จริงๆหรือเปล่า หรือเพียงแค่ฝืนวิ่งไปให้จบวัน เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ ในสังคมที่ทุกอย่างต้องรวดเร็ว การหยุดนิ่งดูเหมือนจะเป็นความผิด แต่จริงๆแล้ว การหยุดอาจเป็นทางรอด เพราะการหยุดทำให้เราได้ฟังเสียงของหัวใจ ที่ถูกเสียงรบกวนกลบไว้ จนเบา จนเราลืมมันไป การหยุดอาจเป็นเพียงแค่ห้วงสั้นๆ แต่กลับมีพลังมากพอจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในใจเราได้ นึกถึงชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบทุกวันทำงานหนัก หารุ่งหาค่ำเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่ง จนร่างกายเริ่มป่วย เขาเริ่มนอนไม่หลับ เริ่มปวดหัวทุกเช้า แต่เขายังคงฝืนทำ เพราะเขาคิดว่าเขาไม่มีทางเลือก เขากลัวคำว่าไม่ประสบความสำเร็จ กระทั่งวันหนึ่ง เขาล้มป่วยกลางออฟฟิศ ต้องพักรักษาตัวเป็นเดือน และในช่วงเวลานั้นเอง เขาได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นกว่าเดิม เขาเริ่มเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ความสำเร็จที่แลกมาด้วยสุขภาพ แต่เป็นชีวิตที่เขายังยิ้มได้ทุกเช้า และหลับสนิททุกคืน หรือหญิงสาวคนหนึ่งที่อยากให้ครอบครัวภูมิใจ เธอเรียนเก่ง ทำกิจกรรมเก่ง ได้เกียรตินิยม แต่เธอกลับร้องไห้ในห้องน้ำบ่อยครั้ง โดยไม่มีใครรู้ เธอบอกกับตัวเองว่าห้ามหยุด ห้ามแพ้ เพราะคนรอบตัวคาดหวังเธอไว้สูง แต่แล้ววันหนึ่ง เธอลองนั่งเงียบๆ ไม่ทำอะไรเลย แค่เงียบและฟังใจตัวเองดู เธอถึงได้รู้ว่า เธอกำลังใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่ลืมถามใจตัวเองว่าแท้จริงแล้ว เธอมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำอยู่หรือเปล่า หลายคนไม่กล้าหยุด เพราะคิดว่าการหยุดคือการล้มเหลว แต่ในความเป็นจริง การหยุดเพื่อถามใจตัวเองคือความกล้าหาญ การกล้ายอมรับว่าตัวเองเหนื่อย คือจุดเริ่มต้นของการดูแลใจตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจล้า เราจะมองไม่เห็นทางออก เมื่อใจหมดแรง เราจะไม่มีพลังจะเดินต่อ เมื่อใจอ่อนล้า เราจะเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ทั้งที่เราไม่ผิดอะไรเลย นอกจากเราหลงลืมที่จะดูแลตัวเอง เวลาที่เราหยุดไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่มันหมายถึงเรากำลังให้โอกาสตัวเองได้พัก เพื่อฟังเสียงบางอย่างที่เราเคยมองข้ามไป เสียงของความต้องการที่แท้จริง เสียงของความสุขที่เรียบง่าย เสียงของตัวเราที่แท้จริง ที่อาจกำลังพยายามจะพูดกับเราอยู่ แต่อยู่ท่ามกลางเสียงดังของโลกภายนอก เราจึงไม่ได้ยิน ลองเดินช้าลงบ้าง ลองปล่อยให้ตัวเองไม่ต้องรีบทำอะไรตลอดเวลา ลองอยู่กับความเงียบดูสักพัก แล้วถามใจตัวเองว่าเหนื่อยไหม หากเหนื่อยก็ไม่เป็นไรเลย ขอแค่เรายอมรับมัน เราก็สามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองใหม่ได้เสมอ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกับใคร เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของเราในแบบที่ใจเราสบายใจ ที่ใจเรายังยิ้มได้ ไม่ใช่เพื่อทำให้ใครพอใจตลอดเวลา เราไม่ต้องไปให้ถึงเร็วที่สุด เราแค่ต้องไปให้ถึงในจังหวะที่ใจเรายังรักการเดินทางอยู่ บทสรุปของเรื่องนี้ง่ายมาก เมื่อรู้สึกเหนื่อย ไม่ต้องฝืน เมื่อรู้สึกล้า ให้หยุดพัก เพราะสุดท้ายแล้ว จุดหมายไม่ได้สำคัญเท่าความรู้สึกของเราระหว่างทาง อย่าลืมว่าก่อนจะรักงาน ก่อนจะรักคนอื่น เราต้องรักใจของเราให้เป็นก่อนทุกอย่าง ถึงจะยั่งยืน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย จงหยุดวิ่ง แล้วถามใจตัวเองว่าเหนื่อยไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ให้คุณกอดตัวเองไว้แน่น ๆ แล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เราจะเดินต่อในวันที่พร้อม แต่วันนี้แค่พักเถอะ พอแล้ว วันนี้แค่ได้หายใจเต็มปอด แค่ได้ยิ้มกับตัวเองเบาๆ ก็ถือว่าชนะแล้ว